ลมหนาวอ้อยอิ่ง กลางแดดอุ่น รวงข้าว เอนลง อ่อนละมุน กลิ่นหอม กลุ่นกลุ่น กระจายจาง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครแกล้งอ่ะ นี่อย่าเล่นแบบนี้สิ ใครอ่ะ ไม่เอานะ ยิ่งกลัวๆอยู่ด้วย ออกมานะ ใครอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ใคร ออกมานะ เฮ้ย โถ่ยยายแจงนั่นเองอ่ะ ตกใจหมดเลยทีหลังอย่าเล่นแบบนี้นะเฮ้ยมาดูนี่หน่อยสิชุดสวยไหมอะที่ใส่อ่านบทกวีไงเร็วมาช่วยดูหน่อย อืม ไงสวยไหม
แกไม่ต้องมาเยาะเย้ยฉันหรอก แกก็รู้นี่การอ่านบทกวีครั้งนี้มีความสำคัญกับฉันขนาดไหน
แจงทำไมจะพูดแบบนั้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
แกรู้ไหมว่าฉันน่ะเกลียดแกมานานละ แกไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นคนดีให้คนอื่นๆเขารักแกหรอก ความจริง แกก็คืออีนางมารร้าย ชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่นเขา ไม่อยากจะให้ใครอ่ะเขาเด่นไปกว่าตัวแก เพราะแก ถึงทำให้ฉันไม่ได้รับเลือก ฉันเป็นได้แค่คอรัสก็เพราะแก ถ้าไม่มีแก ทุกๆอย่างก็คงจะดีขึ้น ฉันก็คงจะได้รับเลือกให้อ่านบทกวีในครั้งนี้ ถ้าไม่มีแก ฉันก็คงจะได้รับเลือกให้อ่านบทกวีในครั้งนี้
แจง เธอจะบ้าแล้วเหรอ
แก ถ้าไม่มีแก
แจง เธอไม่ได้รับเลือกแบบก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ
ถ้าไม่มีแก
แจงเธอจะเป็นอะไรอะเธอจะบ้าแล้วเหรออย่านะแจง เธอทำอะไรอะแจงอย่านะ
ถ้าไม่มีแก
อ้าวอ้าว
ไม่มีแก
มีใครอยู่ที่นั่นบ้างครับ มีใครอยู่บ้างครับ เมื่อตะกี้ได้ยินเสียง เหมือนมีคนนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไร
เอาพวกเรา อ่านซ้อมกันไปก่อนนะพยายามอ่านให้ชัดถ้อยชัดคำหน่อยใส่อารมณ์เข้าไปด้วย
ครับผม
นะ
รอบด้านอาลัยผู้จากโลก
ลูกหลานทุกโศกอยู่เคียงข้าง
น้ำตารินไหลไม่พำพลาง
กลิ่นธูปที่กระถางหอมเยือกเย็น
ยายดาวไปไหนนะ
เมื่อกี้โทรอ่านอ่านมา เออ เอาใหม่อีกครั้งแล้วกันนะ
เออแจ้ง เธอรีบไปเปลี่ยนชุดไป ฉันจะให้เธออ่านบทกวีแทนยายดาวแล้ว แล้วก็ให้ยายบุ๋มมาเป็นคอรัสแทนเธอ
จริงๆเหรอคะอาจารย์
อืม ไปสิรีบไปเปลี่ยนชุดไป
เออ ค่ะ
อาจารย์จะเอายายแจงเหรอคะยายแจงอ่ะอ่านสู้ยายดาวไม่ได้เลยนะคะแค่เป็นคอรัสอ่ะก็โอเคแล้วค่ะ
นั่นสิครับ
เนาะ
ไม่เอาก็ต้องเอาอะนะ เพราะว่าอีกสองวันนะพวกเราก็ต้องแสดงกันแล้ว แล้วนี่ เมื่อวานพวกเราก็ต้องรอเกอร์กันอีกใช่ไหม ครับยายดาวก็ยังไม่มาเห็นไหม แล้วบ้านช่องเนี่ยมีใครรู้จักกันบ้าง เบอร์โทรติดต่อก็ไม่มี ไป พวกเราไปซ้อมกันต่อไป
ครับอาจารย์
ไปไป
เฮ้ยดาวนี่
เฮ้ย
ไหน
อาจารย์ครับดาวครับดาวเฮ้ยพวกเราดาวมาแล้ว
ดาว ดาว ดาว
อ้าว แจงนี่เองมองหลังมันดาวเปียบเลยอ่ะ
ดาว
อะไรอ่ะดาวเดืองที่ไหนกันน่ะ
อะไรกันน่ะพูดแค่นี้ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ
เออ
ก็คิดว่าเป็นดาว
อาจารย์คะเออหนูพร้อมแล้วค่ะเราเริ่มบทที่หนึ่งกันเลยดีไหมคะ
อ้าว
ช่วงนี้
งั้นเดี๋ยวเข้าที่เลยนะอ่ะเอาเริ่มองค์หนึ่งก่อนตรงนี้ นะ โอเค
ค่ะ
นะเข้าที่เลยอ่ะทุกคนเข้าที่ทุกคนเข้าที่ไปเราซ้อมมันก่อนองค์หนึ่งองค์หนึ่งนะ เริ่มที่องค์หนึ่งก่อนไปทุกคนเข้าที่ก่อนไปเริ่มซ้อมไป อ่ะเร็ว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 เอาเข้าที่ก่อนเร็ว เอาเริ่มเลยเริ่มเลย
เรือนร่างซีดเซียวสงบนิ่ง
บุ๋มเธอว่าไหมยายแจงอ่ะอยากเด่นอยากดังจนตัวสั่นทั้งๆที่เวลาอ่านบทกวีอ่ะ feeling ยังสู้ดาวไม่ได้เลยเนี่ยฝีมือมันก็ดูคนละชั้นกันอยู่แล้ว
ก็ทำไงได้อะในเมื่อยายดาวอะจู่ๆก็ไม่รู้หายไปไหน
ดาวนั่นเองอ่ะทำไมมายืนอยู่ตรงนั้นล่ะ
เนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม เนี่ยใครๆอ่ะเขาตามหาเจอให้ควักเลยนะ
ดาวเป็นอะไรไปอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เออเนี่ยอาจารย์โชคเพิ่งเดินไปตรงนั้นเองไปเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันเผื่ออาจารย์จะเปลี่ยนให้ยายดาวอ่านบทกวีแทนยายแจงไงนะ ดาว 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 ดาวเอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ ดาว เราไปหาอาจารย์ดีกว่านะไป
จะเอามันลงมายังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวใครเห็นสวยตายเลย มีอะไรนี่หว่า โอ๊ยโอ้ยตกใจหมดเลยเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงอะ
ทำอะไรอะแจงมีอะไรหรอ
เปล่านี่ เออมานี่สิมานี่มานี่นะเมื่อกี้นะเราเห็นหนูตู้ใหญ่กว่าแมวอีกอะน่าเกลียดสกปรก
เกลียดจังเลย
อย่าดูเลยอย่าดูเลย
เออนี่นี่นี่ฉันเจอยายดาวอะตะกี้เนี้ย
อะไรนะ
ฉันเจอยายดาวไม่รู้เป็นอะไรท่าทางเศร้าเศร้าพอหาไปอีกทีก็หายไปละ ไม่รู้เป็นไรถามอะไรก็ไม่พูดไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อดาวเหรออ๋อเจอดีดี งั้นเราไปกันเถอะนะไปไปไปเถอะ
กลับสิ
ไปไปไปสิไปไปไป
เป็นอะไรไปอ่ะสิ
ธรณีกันแสง โอสะอื้น ค่ำคืนลมแรงกระหน่ำใหญ่
อาจารย์ครับเจอเสือแดงนี่ให้ติดฝั่งไหนดีครับ
ล้นอาลัย แม่
ทางด้านนู้นดีกว่า
กลับ
ด้านนู้น
ฝั่งนี้นะฮะ
เออด้านนู้น
มา
คุณน้องอ่ะคุณน้อง เอ๊ะ เหม็นอะไรวะ เหม็นกลิ่นอะไรวะ ไม่มีนี่วะ
เป็นเพื่อน คนตาย หรือเพื่อนคนเป็น คนตาย ไม่รับรู้ สิ่งใด ด้วยแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน เป็นอะไรแจง สมาธิไปไหนหมดฮะ อืม เป็นอะไร ตั้งใจหน่อยสิ นี่ซ้อมใหญ่นะ พรุ่งนี้เราก็จะแสดงกันแล้ว ดูเหมือนว่าเธอยังไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ
อาจารย์คะหนูขอโทษค่ะ
อืม เอางี้เอางี้ เริ่มใหม่ดีกว่า นะอ่ะเริ่มใหม่เดี๋ยวแจงเข้าไปในเข้าไปในฉากมา เข้าไปในฉากก่อนแล้วก็อ่ะพวกคอรัสเข้าไปข้างในก่อน
ครับ
เริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ก็ออกมาใหม่นะ เป็นไรเป็นไรแจง
แจงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร ฮะ มีอะไรเหรอ
นั่นมันเป็นอะไรอ่ะ เปล่าค่ะไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ
อ้าวไม่มีอะไรหน้าซีดทำไมอ่ะ ฮะ
หน้าที่เปล่าค่ะ
เอางี้เอางี้พักก่อนดีไหม ไปไป
ค่ะค่ะ
พักก่อนพักก่อนไปไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะไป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 ล้างหน้าก่อน
เออพักค่ะพักค่ะ